สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาบัญชีบริหาร มือใหม่ทุกท่านครับคลิปนี้ อาจารย์จะมาอธิบาย หัวข้อการวิเคราะห์ผลต่างของ ต้นทุนมาตรฐานนั่นเองนะครับกับต้นทุนจริง การวิเคราะห์ผลต่างเพื่อการควบคุม วัตถุประสงค์ก็เพื่อหาประสิทธิภาพและประสิทธิผล ของการผลิต ในรอบเดือนนั้นในรอบไตรมาสนั้นในรอบปีนั้นแล้วแต่เงื่อนเวลาที่ นักศึกษากำลังจะเอาไปแก้ปัญหาเห็นไหมครับหรือข้อสอบหรือแบบฝึกหัดที่ถามเห็นไหมครับผลต่างเพื่อการควบคุมอาจารย์เขียนเป็นรูปให้นักศึกษาเห็นเป็นภาพได้สองมุมก็คือผลต่าง ด้านราคาเห็นไหมครับผลต่างด้านราคาก็คือต้นทุนที่ใช้ซื้อวัตถุดิบทางตรงหรือ ค่าใช้จ่ายที่ใช้จ้าง พนักงานในการผลิตสินค้าเรียกว่าค่าแรงตรงหรือแม้กระทั่งค่าใช้จ่ายในการ ซื้อวัตถุดิบทางอ้อมค่าแรงทางอ้อมเรียกว่าผลต่างด้านราคามองที่จำนวนเงินนะครับว่า ประหยัด หรือว่าใช้เงินเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดหรือไม่ ขณะเดียวกันเราก็ยังเห็นผลต่างด้านปริมาณ เห็นไหมครับว่าปริมาณที่ใช้จำนวน หน่วยของวัตถุดิบทางตรงจำนวนชั่วโมงของแรงงานทางตรงเนี่ย มัน เกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดหรือ ต่ำกว่ามาตรฐานที่กำหนดเพราะนั้นเราจะเห็น2มุมมองเห็นไหมครับ ด้านราคาด้านปริมาณตอนนี้มาดูครับผลต่างด้านราคาเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะใช้คำว่าประสิทธิภาพเป็นตัวบอกว่าไอ้ผลต่างด้านราคาที่คำนวณออกมาใน EP หน้าเนี่ย31 32 33เนี่ยว่ามันมีประสิทธิภาพหรือไม่เพราะนั้นคำว่าประสิทธิภาพของอาจารย์เนี่ยมองอย่างนี้ครับว่าถ้าราคา จริงที่จ่ายไปในการซื้อวัตถุดิบทางตรงหรือในการจ่ายค่าแรงทางตรงเนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐานอาจารย์ก็จะเรียกว่ามันมีประสิทธิภาพในการจัดซื้อในการจัดหาพนักงานการผลิตเห็นไหมครับ ในทางตรงข้ามถ้ามัน มากกว่าหรือมันสูงกว่ามาตรฐานก็ถือว่าไม่มีประสิทธิภาพอันนี้ในแง่ของผลต่างด้านราคา ส่วนผลต่างด้านปริมาณอาจารย์ก็จะใช้คำว่าเพื่อวัดประสิทธิผลวัดผลลัพธ์ของมันนะเห็นไหมครับก็มาดู เช่น ต้นทุนมาตรฐานกำหนดว่าการผลิต สินค้า 1หน่วยสำเร็จรูปนะต้องใช้วัตถุดิบทางตรงไม่เกินเท่านี้หน่วยสมมติ แต่ของจริงเนี่ยใช้ต่ำกว่าที่มาตรฐานกำหนดอย่างเงี้ยเราใช้ต่ำกว่าแสดงว่าประสิทธิผลเป็นไงครับมีประสิทธิผลเพราะเราใช้ ต้นทุนต่ำกว่าเห็นไหมครับต้นทุนกำหนด ต้นทุนมาตรฐานกำหนดให้ใช้เท่านี้ กรัม แต่เราใช้ประหยัดได้เท่านี้กรัมแสดงว่าเรา การผลิตเรามีประสิทธิภาพมีพนักงานมีทักษะทำให้ลดต้นทุนของเสียของอะไรได้เยอะขึ้นมันก็เลยใช้ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงได้น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือประสิทธิผลเห็นไหมครับพอเห็นภาพเนาะประสิทธิภาพประสิทธิผล เห็นไหมครับ ต่อไปครับพอหลังจากเข้าใจว่าผลต่างด้านราคาวัดประสิทธิภาพผลต่างด้านปริมาณเอาไว้วัดประสิทธิผล จากนั้นมาดูวิธีการหาผลต่างครับวิธีการหาก็แน่นอนครับผลต่างก็แค่เอาต้นทุนมาตรฐานไปเปรียบเทียบกับต้นทุนจริงเห็นไหมครับ เราก็จะได้ผลต่างว่าของจริง สูงหรือต่ำหรือเท่ากับมาตรฐานนี่คือวิธีการหาผลต่างคอนเซ็ปต์ง่ายๆเห็นไหมครับ สรุปแล้วผลต่างนี่แหละที่ได้มานี่แหละที่เป็นบวกเป็นลบนี่แหละจะเป็นตัวชี้วัดประสิทธิภาพประสิทธิผลของการผลิตเห็นไหมครับอ่ะมาดูแนวคิดของผลต่างของวัตถุดิบทางตรงซิด้านราคาด้านปริมาณมีแนวคิดอะไรบ้างอ่ะมาดูนะครับวัตถุดิบทางตรง อย่างที่อาจารย์บอกนะ วัตถุดิบทางตรงก็สามารถวัดผลต่างด้านราคาก็ได้ผลต่างด้าน ปริมาณก็ได้เพราะจากคลิปที่แล้วอาจารย์บอกแล้วต้นทุนวัตถุดิบทางตรงใช้วัตถุดิบกี่กรัมกรัมละกี่บาทนั่นแหละครับนี่คือองค์ประกอบที่อาจารย์ย้ำนักย้ำหนาในคลิปที่แล้วว่าให้ดูองค์ประกอบของ ต้นทุนมาตรฐานวัตถุดิบทางตรงต่อชิ้นให้ดีนะเพราะฉะนั้นใครยังไม่ดูก็ไปดู EP 29 ที่อาจารย์ อธิบายไปแล้วอ่ะมาดูครับ ผลต่างด้านราคาของวัตถุดิบทางตรงก็คือเอาราคาซื้อจริงของอาจารย์นะเอาซื้อจริง ต่อหน่วยต่อกรัมต่ออะไรก็ไม่รู้ของวัตถุดิบนะไม่ใช่สินค้าสำเร็จรูปนะเอาราคาซื้อจริงต่อหน่วย ตั้งลบด้วยหรือไปเปรียบเทียบกับราคามาตรฐานที่กำหนด พอเราได้ผลต่างว่าซื้อจริงมากกว่ามาตรฐานหรือซื้อจริงน้อยกว่ามาตรฐานหรือซื้อจริงเท่ากับมาตรฐานเราก็เอามาคูณปริมาณที่ เราซื้อจริงเห็นไหมครับนี่คือการหาผลต่างด้านราคาของวัตถุดิบทางตรงไม่ต้องจำครับให้รู้องค์ประกอบเฉยๆเดี๋ยวเราก็จะไปคำนวณหากันใน EP ถัดๆไป อันนี้คือวัดประสิทธิภาพในการจัดซื้อว่าน่าพอใจน่าพอใจเราจะใช้สัญลักษณ์ตัว F นะครับส่วนไม่น่าพอใจเราจะใช้สัญลักษณ์ตัว U ตัว F ย่อมาจาก favorable นะครับตัว U คือ unfavorable เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจำไว้มือใหม่จำไว้ก็แล้วกันว่าในคลิปต่อๆไปเห็น F แสดงว่าน่าพอใจเห็น U แสดงว่าไม่น่าพอใจจำแค่นี้เห็นไหมครับต่อไปครับ มาดูเรื่องปริมาณการใช้วัตถุดิบบ้างว่าน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจมีประสิทธิผลหรือไม่มีประสิทธิผลวิธีการคำนวณนะครับก็คือเอาปริมาณใช้จริง เปรียบเทียบหรือลบด้วยปริมาณมาตรฐานเราก็จะเห็นว่าใช้จริงน้อยหรือเท่ากับหรือต่ำกว่าพอเราได้ในวงเล็บปุ๊บแล้วก็มาคูณกับราคามาตรฐานเพื่อเอาปริมาณนั้นนะ แปลงเป็นตัวเงิน เห็นไหมครับเราก็จะได้ผลต่างของปริมาณในรูปของประหยัดเงินได้กี่บาทล่ะหรือใช้เงินเกินกี่บาทล่ะในรูปของปริมาณเห็นไหมครับอ่ะพอเข้าใจแล้วจบแล้วครับวัตถุ ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงต่อมาดูต้นทุนค่าแรงทางตรงตัวกลุ่มที่2ก็ยังใช้ concept ผลต่างด้านราคาผลต่างด้านปริมาณเหมือนกันเอามาดูผลต่างด้านราคาของค่าแรงทางตรงเขาบอกว่าอย่างนี้ครับให้เอาอัตราค่าจ้างจริงต่อชั่วโมงตั้ง ไปเปรียบเทียบหรือเป็นลบ กับอัตราค่าจ้างมาตรฐานต่อชั่วโมงที่เรากำหนดไว้ใน EP 29จากนั้นได้ผลต่างแล้วเราก็คูณด้วยจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงที่ใช้จริง เห็นไหมครับเพื่อเอาไปดูว่าแล้วคิดเป็นจำนวนเงินแล้วเนี่ย มันต้นทุนแล้วเนี่ยมันสูงหรือมันต่ำ คือมีประสิทธิภาพในการจ้างหรือไม่มีประสิทธิภาพในการจ้างเห็นไหมครับแล้วก็ตัดสินใจว่าเป็น F ถ้ามีประสิทธิภาพเป็น U ไม่มีประสิทธิภาพ ตอนนี้นอกจากประสิทธิภาพหรือเรื่องต้นทุนการจ้างแล้วก็มาดูระยะเวลาของค่าแรงทางตรงที่ใช้ในการผลิต เห็นไหมครับก็ labor quantity อย่างที่อาจารย์บอกมีทั้ง price variance กับ quantity variance กรณีค่าแรงทางตรงดูที่เวลาหรือชั่วโมงค่าแรงทางตรงก็เอาชั่วโมงทางตรงที่ใช้จริงลบชั่วโมงมาตรฐานได้ผลต่างปุ๊บก็คูณอัตราค่าจ้างมาตรฐานเพื่อหาประสิทธิผลในด้านของชั่วโมงแรงงานว่าใช้เกินมาตรฐานหรือต่ำกว่ามาตรฐานในการผลิตสินค้าในรอบนั้น แล้วก็ค่อยตัดสินใจว่าแล้ว ผลที่ได้มันน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจ สองกลุ่มถัดไปกลุ่มที่3ครับต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิต ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยมันมีเยอะกว่าสองแบบแรกก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายการผลิตอาจารย์บอกแล้วถ้าใครตามมาตั้งแต่ EP ต้นๆมันมีทั้งผันแปร ไปตามชั่วโมงแรงงานการผลิต กับ ไม่ผันแปรเราเรียกว่าคงที่เพราะฉะนั้นก็เลยมาดูการวิเคราะห์ผลต่างไอ้กลุ่มนี้จะค่อนข้างยุ่งยากสลับซับซ้อนโดยเฉพาะมือใหม่เพราะนั้นทำความเข้าใจในคลิปของอาจารย์ให้ดีเวลาไปเรียนกับอาจารย์ของนักศึกษาเองจะได้เร็วตามอาจารย์ได้ทันตามอาจารย์นะครับต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิต ว่าผลต่างด้านต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตรวมคำว่ารวมนี้คืออาจารย์เอาผันแปรกับคงที่มัดรวมกันใส่ถุงเลยนะครับเราก็เลยเรียกรวมกันว่าค่าต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตรวมวิธีการก็คือเอาค่าใช้จ่ายการผลิตรวมที่จ่ายจริงๆในการผลิตในเดือนนั้นในปีนั้นนะครับมาตั้ง แล้วก็เปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายการผลิตรวมที่ตั้งไว้ที่คาดการไว้ที่จัดทำเป็นมาตรฐานเอาไว้เป็นเกณฑ์เอาไว้เห็นไหมครับเปรียบเทียบเพื่อวิเคราะห์ ประสิทธิภาพการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายการผลิตว่าใช้เงินเกินกว่ามาตรฐานหรือใช้เงินต่ำกว่ามาตรฐานเห็นไหมครับ ต่อไปเราก็สามารถแจกแจงพอเราได้วัด ได้ผลต่างต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตรวมได้แล้วเราก็มาแจกแจงว่าแล้วไอ้ ต้นทุนผลิตรวมเนี่ยที่เป็นผันแปรเนี่ยมันน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจล่ะและคงที่มันน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจก็เป็นที่มาของ 3.2 เห็นไหมครับผลต่างด้านต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรตอนนี้อาจารย์จะแยกย่อยจากค่าใช้จ่ายการผลิตรวมใน 3.1 ตอนนี้เราก็มาดูรายละเอียดแหละ ว่าค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรเนี่ยมันน่าพอใจหรือไม่น่าพอใจเราก็จะได้ไป แก้ไขจุดนั้นได้ถูกตรงไหนรั่วเราก็จะได้เอาไปอุดรูรั่วตรงนั้นได้ถูกโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นมาดูครับ ผันแปรก็มีทั้งประสิทธิภาพในการใช้จ่ายเห็นไหมครับประสิทธิภาพในการใช้จ่ายก็มองในแง่ตัวเงินเหมือนกันเห็นไหมครับ price variance แต่อันนี้เขาเรียก spending variance ครับอ่ะเขาบอกว่างี้ครับอัตราค่าใช้จ่ายจริงต่อชั่วโมงตอนนี้อย่าเพิ่งสนใจอัตราค่าใช้จ่ายคืออะไรจำตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ก็จะค่อยๆ add เข้ามา add เข้ามาเห็นไหมครับไม่ต้องรีบร้อนใจเย็นๆอัตราค่าใช้จ่ายจริงต่อชั่วโมงลบอัตราค่าใช้จ่ายมาตรฐานต่อชั่วโมง แล้วก็จากนั้นได้ผลต่างปุ๊บก็ไปคูณจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงเพราะอาจารย์บอกแล้ว ต้นทุน ค่าใช้จ่ายการผลิตของอาจารย์ถ้าดูตั้งแต่ต้นอาจารย์จะใช้เกณฑ์ชั่วโมงแรงงานทางตรงเป็นตัวปันส่วนหรือเป็นตัวคิดเข้างานเห็นไหมครับอ่ะด้านประสิทธิภาพ ดูสูตรนี้ไว้ดูองค์ประกอบมันไว้แล้วก็ดูว่ามันน่าพอใจไม่น่าพอใจเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะลองปฏิบัติจริงเลยตอนนี้เอา concept ก่อน นอกจากประสิทธิภาพการใช้จ่าย การผลิตผันแปรแล้วเราก็สามารถวัดประสิทธิผลการใช้จ่าย ของค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรได้ด้วยโดยการเอาจำนวนชั่วโมงที่ใช้จริง ชั่วโมงแรงงานทางตรงนะลบจำนวนชั่วโมงมาตรฐาน จากนั้นได้ผลต่างแล้วไปคูณอัตราค่าใช้จ่ายมาตรฐานต่อชั่วโมงเราก็จะได้ประสิทธิผลในรูปของชั่วโมง แรงงานทางตรงว่าใช้เกินหรือใช้ ต่ำกว่า มาตรฐานที่กำหนด เมื่อเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปจริงเห็นไหมครับจบเรื่อง ผลต่างด้านต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรแต่ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรเราบอกแล้วมันยังมีค่าใช้จ่ายการผลิตไม่ผันแปรเรียกว่าการผลิตคงที่อีกเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นที่มาของ 3.3 อาจารย์ถึงบอกว่ากลุ่มที่3เนี่ยมันค่อนข้างสลับซับซ้อนเพราะพฤติกรรมของมันเนี่ยมีทั้งทางตรงก็คือผันแปรกับทางอ้อมก็คือไม่ผันแปรก็คือคงที่นั่นเองไม่ว่าจะผลิต กี่หน่วยมาก หรือกี่หน่วยน้อยมันก็จ่ายเท่านี้เราเรียกว่าค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ วิธีการคำนวณหา ผลต่างด้านประสิทธิภาพในการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ที่ไม่ผันผวนไปตามหน่วยที่ผลิตจริงเนี่ยนะเขาบอกว่างี้ให้เอาค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ที่จ่ายจริงต่อเดือนต่อไตรมาสต่อปีเนี่ยตั้ง ลบด้วยค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่มาตรฐานเพื่อหา ประสิทธิภาพว่า มีความ น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจหรือไม่เห็นไหมครับเสร็จแล้วก็มาดูประสิทธิผลในการใช้จ่ายอันนี้ใน ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า quantity variance ก็คือดูจำนวนหน่วยที่ผลิตได้นั่นเองคำว่าหน่วยที่ผลิตได้คือหน่วยสินค้าสำเร็จรูปว่ากี่ชิ้น ผลิตได้ตรงตามเป้าที่ประมาณการนะหรือว่าต่ำกว่าเป้าหรือสูงกว่าเป้าอันนี้คือประสิทธิผลในการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่เขาบอกว่าอย่างนี้ครับให้เอาค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่มาตรฐาน ไปเปรียบเทียบกับค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่จัดสรรมีคำใหม่มาอีกแล้วมีคำว่าจัดสรรมาอีกแล้วตอนนี้ไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆแอดเข้าไปตอนนี้เอาองค์ประกอบของแต่ละตัวไปก่อนเห็นไหมครับเพื่อวัดประสิทธิผลเห็นไหมครับนี่คือการวิเคราะห์ผลต่างของต้นทุน มาตรฐาน3ตัวก็คือต้นทุนวัตถุดิบทางตรงมี2สูตรต้นทุนค่าแรงทางตรงมี2สูตรต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิต มีกี่สูตรนะมี1สูตรต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตรวม ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรอีก2สูตรเป็นเท่าไหร่และ3และสำหรับค่าใช้จ่ายการผลิตโอเคไหมครับเสร็จแล้วก็ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่อีก2สูตรเป็นเท่าไหร่และเป็น5สูตรแล้วเฉพาะต้นทุนที่3นี่มีทั้งหมด5สูตรที่นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจทำความรู้จัก โอเคไหมครับ จากนั้นอาจารย์ก็จะขอกำหนดกรณีศึกษาเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยเอามาวิเคราะห์ไอ้5สูตร6สูตรที่อาจารย์พูดข้างบนเนี่ยเราลองมาทำเป็นรูปธรรมเลยเห็นไหมครับนักศึกษาก็จะได้เห็นภาพ ตอนนี้อาจารย์ก็ขอเป็นขวดน้ำดื่มพลาสติกต่อเนื่องเลยนะจาก EP ที่แล้วต้นทุนมาตรฐานก็บอกอย่างนี้ครับวัตถุดิบทางตรงขวดหนึ่งเนี่ยใช้ 0.50 กรัม เห็นไหมครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อมาเม็ดพลาสติกเนี่ย20 บาทต่อกรัมนี่คือต้นทุนมาตรฐานในรูปของวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรงก็คือเวลา ชั่วโมงแรงงานทางตรงที่ใช้ในการผลิตต่อขวดเนี่ยคือ1ชั่วโมง ต้นทุนในการจ้าง หรืออัตราในการจ่ายค่าแรงทางตรงเนี่ย8 บาทต่อชั่วโมงนี่คือต้นทุนมาตรฐานค่าแรง ค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรเนี่ยผันแปรไปตามชั่วโมงแรงงานทางตรงเพราะฉะนั้น1ขวดก็ยัง1ชั่วโมงเพราะมันผันแปรไปตามชั่วโมงแรงงาน ขณะที่ต้นทุนของค่าใช้จ่ายการผลิต ในการจ่ายไปเนี่ยคือ6บาทต่อชั่วโมงอย่าสับสนนะอาจารย์ก็ย้ำตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วอันนี้6บาทต่อชั่วโมงเป็น ต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรส่วน8บาทต่อชั่วโมงเป็นต้นทุนค่าแรงงาน เห็นไหมครับข้อมูลเพิ่มเติม ปริมาณวัตถุดิบทางตรงมาตรฐาน ก็คือ 1,750 กรัม วัตถุดิบทางตรงมาตรฐาน 1,750 กรัมมาจากอะไรครับมาจาก ดูตรงนี้ครับมาจาก G62 ก็คือ เม็ดพลาสวัตถุดิบทางตรง ต่อ1ขวดเนี่ย 0.5 แล้วเดือนตุลาเนี่ยเขาผลิตได้ 3,500 ขวดแล้วก็เอา 0.5 ไปคูณกับหน่วยที่ผลิตได้จริงในเดือนตุลาเห็นไหมครับก็เท่ากับ ตัวนี้ จากนั้นข้อมูลเพิ่มเติมของชั่วโมงแรงงานทางตรงมาตรฐานเราบอกว่า1ชั่วโมงต่อขวดแล้วเขาผลิตได้กี่ขวดครับของจริงในเดือนตุลาก็คือ 3,500 ขวดก็เอา1ไปคูณ 3,500 แล้วก็ได้ชั่วโมงแรงงานทางตรงมาตรฐานนี่คือที่มาเนาะไอ้2ตัวนี้เก็บไหมครับพอได้แล้วตอนนี้มาดูของจริงที่ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับในเดือนตุลา 2566 คือเขากำลังจะให้เรา วิเคราะห์ผลต่าง การดำเนินธุรกิจการผลิตสินค้าในเดือนตุลา 2566 นั่นเอง ค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงเดือนตุลา 256 ณ กำลังการผลิตที่ 80% ของกำลังการผลิตปกติแสดงว่าปกติ 100% แต่เดือนตุลาเนี้ยใช้กำลังการผลิตไปแค่ 80% ของ 100% เห็นไหมครับณกำลังการผลิตที่ 80 ความสามารถเขา100แต่เดือนตุลาเนี่ยเขาทำได้แค่ 80 เห็นไหมครับซึ่ง 80 เนี่ยของจริงเนี่ยเขาผลิตได้ 3,500 ขวด วัตถุดิบทางตรงที่ซื้อเฉลี่ยต่อปีเนี่ย21 บาทต่อกรัม วัตถุดิบทางตรงที่ซื้อเนี่ยในรูปของปริมาณนะก็คือ 1,800 กรัม วัตถุดิบทางตรงที่ใช้ในการผลิตเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่ใช้หมดเลยก็คือ 1,800 กับ 1,800 เห็นไหมครับเดือนตุลาซื้อมาปุ๊บใช้ไปหมดเลย 100% เลย ค่าแรงทางตรงที่จ่ายเนี่ยเป็นเงินสดเนี่ย 28,220 นี่ของจริงเนาะชั่วโมงแรงงานที่ใช้ในการผลิต 3,500 ขวดเนี่ย ก็คือ 3,400 ชั่วโมง ชั่วโมงแรงงานตกทางตรงใช้ไปจริงเนาะค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรที่จ่ายไปจริง 3,650 บาท ค่าใช้จ่ายการผลิตของที่จ่ายจริงคือ 4,000 บาทอันนี้คือของจริงที่เราจ่ายไปเดือนตุลาเห็นไหมครับ เราก็จะมาเปรียบเทียบ ว่า ผลการดำเนินงานประสิทธิภาพประสิทธิผลในการผลิตในการจ่ายเงินเนี่ยมันโอเคไหมล่ะมันสูงกว่ามาตรฐานต่ำกว่ามาตรฐานมันน่าพอใจไหมล่ะเพราะนั้นมาดูข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์อัตราค่าจ้างจริงต่อชั่วโมง 8.30 มาได้ยังไงครับโจทย์ไม่ได้บอกนี่เขาบอกว่างี้ครับเอาค่าแรงทางตรงที่จ่ายทั้งสิ้น 28220 เนี่ยตั้ง หารด้วย จำนวนชั่วโมงเพราะนั้นเขาใช้ไป 3,400 ชั่วโมงจ่ายเงินทั้งหมดเท่านี้เพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ตั้งเอาเงินตั้งเนาะเอาค่าใช้จ่ายตั้งหารด้วยชั่วโมงเราก็จะได้ค่าใช้จ่าย ชั่วโมงละ 8.30 บาทเห็นไหมครับต่อชั่วโมงเนาะต่อชั่วโมง ต่อไปมีอะไรอีกที่เขา ไม่ได้ให้มาแล้วเราต้องใช้ก็คืออัตราอะไรนะอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรจริง มาได้ยังไงอาจารย์พลิกกันดู มาจาก การผลิตผันแปร จ่ายจริงเนี่ย3650ก็เอา3650ที่เป็นบาทเนี่ยที่เป็นต้นทุนตั้งแล้วก็ไปถัวเฉลี่ยหรือไปหารด้วยจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงเพราะค่าใช้จ่ายการผลิตผันแปรชั่วโมงก็คือ3650หาร3400นี่คือที่มาเห็นไหมครับดูช่องนี้ก็ได้ไม่ต้องเสียเวลาคำนวณและอาจารย์คำนวณมาให้ อัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่จริงอันนี้ก็หลักการเดียวกันเลยครับ เพราะค่าใช้จ่ายผลิตคงที่มัน 4,000 บาทเห็นไหมครับ 4,000 บาท แต่ค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่มันไม่ได้ผันแปรไปตามชั่วโมงนี่ถูกไหมมันผันแปรไปตามขวดไปตามสินค้าสำเร็จรูปอาจารย์ก็เอา 4,000 บาทไปถัวเฉลี่ยกับ 3,500 ขวด เห็นไหมครับจ่ายไป 4,000 บาทก็คือเดือนตุลาเนี่ยจ่ายไป 4,000 บาทแล้วมันผลิตได้ 3,500 ขวดอาจารย์ก็เอา 4,000 บาทย้ำว่าอันนี้ต้องเป็นคงที่นะแล้วค่อยไปหารด้วยจำนวนสินค้าสำเร็จรูปอย่าไปสับสนกับไอ้ผันแปรนะเห็นไหมครับคนละ ตัวหารคนละตัวกันก็ได้เป็น114ค่าใช้จ่ายการผลิตรวมมาดูตัวนี้มาได้ไงค่าใช้จ่ายการผลิตรวมก็คือเอาไอ้เนี่ยผันแปรจริงเนี่ยแหละที่ผันแปรไปตามชั่วโมงแรงงานเนี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยบวกกับค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ที่ผันแปรไปตาม สินค้าสำเร็จรูปคือต่อขวดเนี่ยเอาสองตัวนี้บวกกัน เราก็จะได้ ค่าใช้จ่ายการผลิตรวมจริง 2.22 บาทต่อขวดเนี่ยอย่าลืมนะองค์ประกอบมันมี บาท70บาทไม่ใช่70บาท7สตางค์ที่ผันแปรตามชั่วโมงแรงงานทางตรงกับบาท14สตางค์ผันแปรต่อขวดนี่คือองค์ประกอบของ2บาท22สตางค์นี่คือสิ่งที่นักศึกษามือใหม่ ควรทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ต่อไปนะครับอาจารย์จะเอาข้อมูลพวกนี้ไปลองวิเคราะห์หาผลต่างตาม 4-5 สูตรที่อาจารย์ ได้นำเสนอนักศึกษาไปแล้วนะครับถ้านักศึกษาชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ต่อไปในอนาคตพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ